หลังจากที่มีข่าวหลุดเกี่ยวกับตัว NVIDIA GeForce RTX ห้าสิบ Series ในฝั่ง Desktop ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เออมีมาหลายรอบไปด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัวแล็ปท็อปกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะจะว่าไปแล้วปัจจุบันนี้ตลาดของแล็ปท็อปมันก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กับฝั่ง Desktop เลย เผลอๆได้รับความนิยมมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ล่าสุดครับเราได้รายงานนี้มาจากแบรนด์ผู้ผลิตเจ้าหนึ่งในประเทศจีนนะครับที่มีการออกมาพูดถึงการ์ดจอสถาปัตยกรรม Blackwell รุ่นกลางครับอย่างพวก RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Laptop นะครับว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการพัฒนาขึ้นกว่าตัว RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับ อันนี้เอามาจากไหนนะครับ เราไปเข้าใจได้ยังไงนะครับ เป็นผู้ใช้งานเวยป้อนะครับ อ่านถูกกว่าไม่รู้นะเว็บไซต์ของประเทศจีนเขาอะนะครับ ชื่อ Golden Pig Upgrade นะครับ ก็เป็น hardware leaker หรือเป็นคนที่ชอบเอาข้อมูลภายในออกมาปล่อยคนอื่นฟังนะครับ คนนี้ฮะเขาได้ไปเข้าร่วมสัมมนานะครับกับผู้ผลิตแล็ปท็อปและ พี ซี สัญชาติจีน บริษัท Shenzhen Hasee Computer นะครับไอ H A S E E เนี่ยอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นชื่อภาษาจีนนะ ถ้าอ่านผิดขออภัย H A S E E Hasee เนี่ยครับประธานบริษัทนะเขาขึ้นมาพูดเลยนะว่า สินค้า gen ใหม่ของเราเนี่ยจะมียังไงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นคนที่พูดเยอะซะเลยนะ พูดข้อมูลของ NVIDIA GeForce RTX ห้าสิบ ออกมาเยอะเลยนะครับ เขาบอกมาเลยว่าเราสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเขาพูดว่าไอตัว RTX ห้าสิบ เนี่ยจะเป็น Line Up ของการ์ดจอรุ่นแรกนะครับใช้มาตรฐานของ Memory จี ดี ดี อาร์ เจ็ด นะครับทุกรุ่นเลยนะครับจะเป็น จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ทั้งหมดนะครับแม้ว่าข่าวนี้จะไม่ได้รับการยืนยันจากฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าฝั่งเดสก์ท็อปเองก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินข่าวประเภทนี้ไปแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ในเรื่อง bandwidth วี แรม อะไรต่างๆ จะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับและด้วยความที่แบรนด์ Hasee เนี่ยเขาผลิตโน้ตบุ๊กในกลุ่ม mainstream เป็นหลักก็คือประมาณว่าเป็นโน้ตบุ๊กตลาดกลางคนทั่วไปใช้งานกันนะครับ ซี อี โอ เนี่ยเขาก็เลยเน้นพูดถึงตัว จี พี ยู รุ่นกลางอย่าง RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ มากเป็นพิเศษนะครับเขาเนี่ยบอกว่าไอ้ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยจะมีการบริโภคพลังงานที่ต่ำกว่า RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยในโน้ตบุ๊กบางรุ่นที่หนาๆหน่อยนะครับเราจะเห็นว่า ที จี พี หรือว่า Graphic Power ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับคือคือเป็นตัวเลขที่เราเห็นแล้วแบบโอเครู้สึก healthy อ่ะการ์ดจอมันแรงจ่ายไฟได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยจะลงมาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์นะครับนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพของไอตัว หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์เนี่ยจะเป็นระดับบนๆของไอ จี พี ยู ตัวใหม่นี้แล้วนะครับนอกจากนั้นครับเรื่องประสิทธิภาพนะครับก็จะทำได้ดีนะครับในกลุ่มของ Thin and Light Gaming Notebook ด้วย ด้วยความที่การบริโภคพลังงานมันต่ำลงนะครับการปล่อยความร้อนก็ต้องต่ำลงมา sink ก็ไม่ต้องใหญ่มากไอตัวเสียบไอตัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องใหญ่มากด้วยเช่นเดียวกันนะเขาบอกว่าความแรงของเขาเนี่ยจะทำได้ใกล้เคียงกับตัว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop ในรุ่นปัจจุบัน โดยเฉพาะการทำงานแบบ Ray Tracing นะครับ และก็ในเรื่องของพลังเพียวก็จะทำได้ใกล้เคียงกัน และนอกจากนั้นยังมีการอัปเกรดฟีเจอร์ตามยุคสมัยเข้ามาก็คือ DLSS เวอร์ชันใหม่ที่จะทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นกว่า gen ของ Ada Lovelace หรือว่า RTX สี่สิบ ไปอีกระดับด้วยเช่นเดียวกัน ประมาณว่าเออตอน สี่สิบ ออกมาเนี่ยเรามี DLSS สาม มี Frame Gen เข้ามา เพื่อที่จะแยกการ์ดจอ Segment RTX สี่สิบ กับ RTX สามสิบ ยี่สิบ ใช่ไหมคนใช้รุ่นใหม่ได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ คนใช้รุ่นเก่าไม่ได้ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ ก็เหมือนว่าจะมาอารมณ์เดียวกันนะครับ อาจจะมี ดี แอล เอส เอส อะไรใหม่ที่ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ใช้ไม่ได้ก็อาจจะเห็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนรายงานก่อนหน้านะครับก็มีการระบุมานะครับว่า ไอ้ จี พี ยู ของ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Laptop เนี่ยจะเป็นรหัส จี บี สองศูนย์หก นะครับพ่วงกับ Memory จี ดี อาร์ เจ็ด ขนาด แปด กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์อีกแล้วเหรอครับ โอเค แต่ความเร็วเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด กิกะบิตต่อวินาทีเป็นแบบชิปชิป ยี่สิบแปด กิกะบิตนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆผมเซ็งเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ไม่เลิกทีนะไอ้ไอ้แปดกิกะไบต์เนี่ยเมื่อไหร่พี่จะพอครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้มันมี ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันใหม่ มันอาจจะทำให้การบริโภคแรมอะไรต่างๆ มันน้อยลงแต่มันก็มันก็ไม่ได้น้อยลงเสมอไปครับ มันก็ยังมีบางงานที่ยังต้องใช้ Memory เกิน แปด กิกะไบต์อยู่นะครับ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยโน้ตบุ๊กที่มันเป็นจอ Full เอช ดี เกมหลายๆเกมผมเข้าไปปรับสุด Video Memory Low หรือว่า Video Memory อาจจะไม่พอนะ แล้วถ้ามันไม่พอจริงก็เกิด Frame Stutter ขึ้นมาเช่นกัน ซึ่งผมโคตรเซ็งอะพี่ให้ สิบสอง กิกอย่างน้อยไม่ได้หรอครับ NVIDIA แต่ว่านี้ก็อย่าเพิ่งไปทัวร์ลงเขามากนะ เพราะว่ามันเป็นข่าวหลุดข่าวลือที่เราได้มาจากทางอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็น สิบสอง กิกจริง ๆ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น แปด กิกนี่ผมบอกนะครับว่า NVIDIA มันจะมากไปแล้วนะครับ นี่มันหลาย gen เกินไปแล้วนะครับแต่เอาจริงๆ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า ซี อี โอ ของไอ้บริษัท Hasee ที่ผลิต gaming โน้ตบุ๊กตรงนี้เขาเป็นคนยังไงนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่าเออคุยโม้โอ้อวดแบบว่าที่เราพูดเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เราแค่คาดหวังเฉยๆไม่ใช่ข้อมูลจริงเลย เป็นแค่สิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเองก็เป็นไปได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลจริงเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตไอ้พวกโน้ตบุ๊กพวกนี้เขาก็อาจจะได้ข้อมูลอะไรมาก่อนคนทั่วๆไปอย่างเรา อันนี้ก็สามารถเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับไอ้พวกข่าวหลุดข่าวลือทั้งหลายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในวัฒนธรรมของประเทศจีนเขามองเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข่าวจริง หรือว่าจะไม่จริง มันมาจากฝั่งประเทศจีนทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณว่าไม่รู้ว่า เอ็น ดี เอ มันไม่สามารถทำอะไรเขาได้หรือยังไง ประมาณว่าถ้าฝั่งสหรัฐเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องจีนไม่ได้หรือยังไงนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพวกข่าวหลุดต่างๆ มันออกมาจากฝั่งประเทศจีนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยผมว่าอีกนานเลยนะ เพราะว่าไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ ฝั่งแล็ปท็อปเนี่ยมันก็ต้องมาหลังฝั่งเดสก์ท็อปอยู่แล้วใช่ไหมแล้วฝั่งเดสก์ท็อปเองนะครับเรายังไม่รู้เลยว่ามาเมื่อไหร่นะครับอย่างตอนแรกเนี่ยมันก็มีข้อมูลมาจากไอ้พวก Twitter ทั้งหลายนะครับที่บอกว่าอาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะครับแต่ตอนนี้ก็มีข่าวมาเพิ่มเติมนะครับว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ปลายปีนี้แล้วนะครับเพราะมันก็มีประเด็นอะไรหลายอย่างที่ทำให้การเปิดตัวต้องเลื่อนออกไปนะครับแต่ก็อาจจะยังเป็นปลายปีนี้ได้อยู่นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้อะไรเลยแต่ที่แน่ๆนะครับกว่าจะถึงแล็ปท็อปเนี่ยคุณผ่านเดสก์ท็อปให้ได้ก่อนและต่อให้ผ่านเดสก์ท็อปไปแล้วกว่าจะถึงแล็ปท็อปรุ่นกลางๆเนี่ยก็ต้องน่าจะมาใกล้เคียงกับช่วงที่ไอ้เดสก์ท็อปรุ่นกลางๆก็คือกลางปีหน้านั่นแหละครับ